และเพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะคะดิฉันนางสุกัญญาโฉบฉิวผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้เราจะมาชมการโต้วาทีในยติที่ว่าโง่แต่ขยันดีกว่าฉลาดแต่ขี้เกียจนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำชื่อฝ่ายค้านกันก่อนนะคะฝ่ายค้านนะคะหัวหน้าทีมชื่อนางสาว Ampha sukksam ค่ะผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งคุณ อนุภาไพลินมหาวัฒนกิจนะคะ ผู้สนับสนุนคนที่สองสกาวเทียนกันดวงค่ะ แล้วก็มาฝ่ายเสนอนะคะหัวหน้าทีมนะคะคุณศรีรัตน์ทองวัฒนาค่ะผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งนะคะคุณวาสนาพิบูลพงศ์ค่ะผู้สนับสนุนคนที่สองนะคะคุณกาญจนาดอนบำรุงค่ะ เรามาดูกันว่าในประเด็นนี้ฝ่ายเสนอจะมีข้อหักล้างกับฝ่ายค้านอย่างไรนะคะงั้นเรามารับชมการโต้วาทีกันได้เลยนะคะ
ค่ะดิฉันนะคะนางศรีรัตน์ทองรัตนานะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอนะคะ จะมาพูดถึงคำเรื่องโง่เขลานะคะเป็นคำที่ขัดแย้งกันนะคะกับคำว่าขยันทำงานกันอย่างขันแข็งไม่ปล่อยปละละเลยก็บอกอยู่แล้วว่าโง่เนี่ยแต่ขยันดีกว่าฉลาดแต่ขี้เกียจมีคำกล่าวอยู่ที่ว่าไม่มีสิ่งใดชนะความดีได้นะคะจะยกตัวอย่างเรื่องความขยันทุกท่านเนี่ยจะต้องมีงานถ้าเกิดอาจารย์มอบหมายงานให้ในห้องเนี่ยจะมีคนอยู่สองประเภท คนที่ไม่รู้เรื่องกับคนที่ฉลาด ส่วนคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยจะหงุดหงิดจะเครียดทำไม่ได้ แต่ถ้าคนฉลาดเนี่ย เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ไม่ต้องรีบ คิดไว้ก่อน คนที่ไม่ค่อยรีบ ก็จะทำเดี๋ยว คนที่ไม่ค่อยรู้ก็จะรีบทำจนสำเร็จคือคนโง่เนี่ยนะคะ ส่วนคนที่ฉลาดเนี่ยแต่ขี้เกียจก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย แต่ส่วนคนโง่เนี่ยทำงานเสร็จแล้ว ส่วนอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ การประกอบอาชีพ คนโง่กับคนฉลาดเนี่ยแบ่งที่นามาเท่ากัน คนฉลาดคิดโครงการว่าจะทำอย่างไรดี ส่วนคนโง่เนี่ยวางแผนว่าจะทำยังไงกับนาผืนนี้ดีนะ ส่วนคนฉลาดก็ยังไม่ได้ทำ ส่วนคนโง่เนี่ยทำจนเสร็จแล้ว ความขยันนี้สำคัญให้จดจำเอาไว้เลยว่า ความขยันหมั่นเพียรเป็นที่ตั้งไม่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น อย่างไรก็ตามขอยืนยันเลยนะคะว่า โง่แต่ขยันดีกว่าฉลาดแต่ขี้เกียจค่ะ
ค่ะหัวหน้าฝ่ายเสนอบอกว่าโง่แต่ขยันเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จนะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่คนฉลาดแต่ขี้เกียจ กว่าคนฉลาด แต่ขี้เกียจนะคะเดี๋ยว ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะว่าจะมีข้อโต้แย้งอย่างไร
จากที่ท่านฝ่ายเสนอได้กล่าวว่าคนโง่แต่ขยัน ขยันก็คือความพยายามมากกว่าคนอื่นๆค่ะ แต่คนฉลาดก็เปรียบเสมือนได้พรมาจากสวรรค์ เพราะเกิดมาก็ฉลาดเลยนะคะ มีเว็บไซต์หนึ่งบอกว่า คนฉลาดที่สุดในโลกมักเรียนจบตั้งแต่อายุ 12 จบปริญญาเอกตั้งแต่อายุ 15 เขาเก่งไหมคะ คนฉลาดไม่ต้องเสียเวลาที่ต้องทำอะไรที่คนโง่เขาทำกันค่ะ เขาใช้ความคิดใช้สมองวางแผนทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว สังเกตเรื่องใกล้ตัวเลยนะคะ เราเป็นลูกของพ่อแม่ ถ้าแม่สั่งให้กวาดบ้าน ถ้าเป็นคนโง่ก็จะถามแม่ว่าไม้กวาดอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน กวาดยังไง แต่ถ้าเป็นคนฉลาดก็จะมีวิธีคิดหาสิ่งใหม่ๆมาใช้ที่แปลกไปกว่าเดิมให้ง่ายขึ้น เห็นไหมคะ คนฉลาดแต่ขี้เกียจยังไงก็ดีกว่าคนโง่แต่ขยันอยู่ดีค่ะ
หัวหน้าฝ่ายค้านนะคะ บอกว่าคนฉลาดจะเลิกทำงานที่สบายกว่าคนโง่นะคะ ขอเชิญฝ่ายเสนอผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
เพียรขยันและอดทนถึงยากจนก็ไม่มีวันอดตาย เรียนท่านอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววัฒนาพิมพ์วงศ์เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ จากประเด็นที่ฝ่ายค้านได้เสนอมานั้น ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะ คุณบอกว่าคนฉลาดไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบคนโง่ๆใช่ไหมคะ คุณรู้ได้ยังไงคะว่าคนโง่จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนฉลาดจริง คุณมีสมองจริง แต่คุณไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ เป็นเพราะว่าคุณขี้เกียจค่ะ คนโง่นะคะ เขาขยัน เขาไม่ได้ขยันทำอะไรแต่โง่ๆนะคะ เขาขยันเพื่อที่จะขวนขวายหาความรู้ หาจุดพลิกให้กับตัวเอง เพื่อให้เกิดความประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะคะ ส่วนคนที่ฉลาดแต่ขี้เกียจ ก็เหมือนกับคนที่มีสมอง แต่ไม่รู้จักนำไปใช้ คุณจะนอนรอความสำเร็จให้ความสำเร็จวิ่งเข้ามาหาคุณ อย่างนั้นเหรอคะ อย่างคำที่ว่าความสำเร็จไม่เคยวิ่งเข้ามาหาใคร หนองน้ำไม่เคยเดินไปหาควาย ถ้าคุณมัวนอนรออย่างเดียวดาย ควายจะไม่ได้กินน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันขอยืนยันเลยค่ะว่า ฉลาดแต่ขี้เกียจยังไงก็เสียเปรียบคนขยันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนขยันจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนขี้เกียจเรามาดูกันว่าผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งจะมีข้อคิดอะไรมาหักล้างกันนะคะ
ค่ะดิฉันนะคะเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนะคะอย่างที่ฝ่ายเสนอนะคะบอกว่าคนฉลาดไม่ค่อยได้ใช้สมองทำไมจะไม่ได้ใช้สมองล่ะคะส่วนมากนะคะคนที่ฉลาดเขามักจะใช้สมองเพื่อให้คนโง่ทำงานแทนไงล่ะคะเพราะฉะนั้นคนโง่ส่วนมากก็จะใช้แรงงานทั้งนั้นแหละค่ะ เคยได้ยินคำพูดที่ว่าคนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดไหมคะ ถ้าสมมุติว่าลองให้ท่านเลือกท่านจะเลือกเป็นคนฉลาดแต่ขี้เกียจหรือจะเลือกเป็นคนโง่แต่ขยันล่ะคะแน่นอนค่ะดิฉันคิดว่าใครๆก็อยากจะเลือกที่จะเป็นคนฉลาดกันทั้งนั้นเพราะขึ้นชื่อว่าโง่ใครๆก็คงมองดูเราไม่ดี และไม่มีใครอยากจะเลือกที่จะเป็นคนโง่อย่างแน่ๆ ไม่ว่าจะฉลาดแต่ขี้เกียจหรือจะฉลาดแต่ขยัน ดิฉันเชื่อว่ายังไงคนฉลาดก็ได้เปรียบกว่าคนโง่อยู่ดี เพราะคนฉลาดจะสามารถเอาตัวรอดได้ดี แต่ในขณะที่คนโง่นะคะ แม้ว่าเขาจะขยันสักเท่าไหร่
พี่วัน พี่วัน
เขาก็ไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้
ทำไม
ยังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนฉลาดอยู่ดีเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไป
ทำไมไลน์กลุ่มเรา มันขึ้นไปของเขาได้
อย่างที่เห็นกันนะคะ คนฉลาดจะคอยมีเพื่อนๆมาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาอยู่ตลอด
หึ
คนฉลาดนะคะ การทำงานของเขาก็ย่อม
อ๋อเข้ารมฟ
จะทำออกมามีประสิทธิภาพมากกว่าคนโง่ค่ะ
หนูนึกว่า
เคยได้ยินไหมคะฉลาดไว้ก่อนมีชัยไปกว่าครึ่ง
นึกว่าส่งเข้ากลุ่มเราแล้ว
ส่วนความขี้เกียจนะคะ มีอยู่ในตัวเราทุกคนนั่นแหละค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนฉลาดหรือคนโง่
ฮะ กลุ่มรมฟอ่ะกลุ่มใหญ่อ่ะ
สุดท้ายนี้ยังไงดิฉันก็ขอยืนยันนะคะว่าฉลาดแต่ขี้เกียจยังไงก็ต้องดีกว่าโง่
ฮะ อ๋อ
แต่ขยันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งบอกว่าคนฉลาดเป็นคนที่ทำอะไรมีประสิทธิภาพมากกว่าคนโง่นะคะ เดี๋ยวขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายคนฝ่าย ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ
เรียนอาจารย์และ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะดิฉันนางสาวกาญจนารมณีผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองนะคะ ดิฉันขอขัดแย้งกับ ผู้เสนอผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนะคะที่ว่า คนฉลาด จะใช้ จะเป็นผู้ใช้คนโง่นะคะไม่จริงนะคะ ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะท่านต้องดูสิคะว่าจะ คนที่มีความขยันหรือคนที่มีความขี้เกียจมากกว่ากันถ้าฉลาดแต่ขี้เกียจประเทศก็ไม่เอานะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างดิฉันนะคะก็ถึงว่าดิฉันไม่ใช่เป็นคนที่ฉลาดนะคะก็เป็นคนโง่คนหนึ่งแต่ก็คือได้สามารถมาเรียนที่สวนดุสิตนะคะเพราะใช้ความขยันในการมาศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่ต่อไปจะได้มาเป็นครูนะคะ ยังไงดิฉันก็ขอสรุปว่าคนขยันแต่โง่ดีกว่าคนขี้เกียจแต่ฉลาดนะคะ
ขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ
ค่ะจากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองได้บอกว่าคนฉลาดนั้นเอาเปรียบคนโง่นะคะคนฉลาดไม่ได้เอาเปรียบคนโง่นะคะเพียงแต่ว่าคนฉลาดมีพรสวรรค์ที่ดีกว่าคนโง่ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าอยู่เหนือกว่าคนโง่นะคะเมื่อคนฉลาดอยู่เหนือกว่าคนโง่ก็เลยดูเหมือนว่าคนฉลาดจะเอาเปรียบคนโง่แต่ความจริงแล้วเป็นพรสวรรค์ในส่วนหนึ่งที่คนฉลาดนั้นได้มานะคะโง่แต่ว่าโง่แต่ขยันดีกว่าฉลาดแต่ขี้เกียจนะคะดิฉันคิดว่าไม่จริงหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคนโง่แล้วขยันก็ทำอะไรไปแบบโง่ๆทำแบบไม่มีความคิดไม่มีจุดหมายขยันไปก็เท่านั้นแหละค่ะไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกค่ะคนฉลาดนะคะถ้าเกิด ไม่ต้องทำมากหรอกค่ะ เพราะว่างานก็ออกมามีคุณภาพอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคนโง่ทำไปเท่าไหร่ก็ทำมาแบบโง่ๆไม่มีจุดหมาย ทำเยอะไปก็เท่านั้นเนี่ยงานไม่มีคุณภาพค่ะ คนฉลาดแกล้งโง่คนมักจะดูไม่ออกค่ะ แต่ถ้าเกิดคนโง่แล้วแกล้งฉลาดคนมักจะดูออกค่ะ ดิฉันคิดว่าคนโง่แต่ขยันดีกว่า คนฉลาดแต่ขี้เกียจไม่เป็นความจริงค่ะ
กลุ่มของเรานะคะ โง่แต่ฉลาดโง่แต่ขยันดีกว่าฉลาดแต่ขี้เกียจขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ